สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอตลาดสำโรงนะคะ มาดูปลา ถูกๆเลย ตลาดสำโรงนะคะ ตอนกลางวันนะคะ ดูหมูย่าง
ว่ามีแค่
ดูกับข้าวค่ะเพื่อนๆ
อ๋อแม่
มีตั้งหลายอย่างเลย
เดี๋ยวดีแล้วดีแล้วมาเดี๋ยวนี้ก็ดีแล้ว
มาซื้อเธอประจำแหละคือมีปลานิล
ชอบปลานิล
ปลาสวาย
แม่เคยเอาไปกินแล้วยังปลาสวาย
ดูกับข้าวค่ะเพื่อนๆน่าทานมากเลยนะคะ
เรามีอะไรบ้าง
ฝั่งนี้ก็เป็นผ้าห่ม ดูน้ำพริก ดูนะคะเพื่อนๆข้าวที่ตลาดสำโรงค่ะ น่าทานมากเลย โอ้อันนี้ ดอกแครทอด เมนูน้ำพริก นะคะเพื่อนๆดูค่ะน้ำพริกโอ้น้ำพริกนะคะ
โหลได้ยินไหม
มีน้ำพริกตั้งหลายอย่างเลยนะคะ อันนี้ไส้กรอก ไส้กรอกย่าง เตาอบ อันนี้ก็ข้าวอีสาน โอ้น้ำตก น้ำตกหมู หอมมากเลยนะคะ น้ำตกหมู ขนมจีนหน่อย ขนมจีน20 บาท นะคะเพื่อนๆมาดูนะคะ ตลาดสำโรงมีขนม น่าทานมากเลย มีกรอบ ทางนี้ก็มีเป็นผลไม้นะคะ อันนี้ขนม3 กล่อง50 บาท มาดูองุ่น องุ่นไร้เม็ด ครึ่งโล35โลหนึ่ง70ตลาดสำโรงนะคะเพื่อนๆช่วงกลางวันนะคะเพื่อนๆมีทุเรียนด้วยนะคะ ทุเรียนหอมมากเลย โลละ180 บาท ชมพู่60 บาทนะคะ
บอกให้โหลดไม่เล่นนาน
อันนี้ก็ร้านขายสมุนไพร มีมะรุมด้วย มีใบมะขามแขกด้วย20 บาท ดอกส้มฝอย เล็กฮวย ดอกอัญชัน ทาง นี่ควาย มีบัวนะคะเห็นแล้ว อันนี้อันเท่าไหร่คะ
อันนั้น40 บาท ไม่มีแล้วนะพี่หมดแล้วหมดเลยแค่นั้นแหละ ไม่มีของแล้ว
เดี๋ยวนะดูก่อน อันหนึ่งค่ะ40แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวนะเปลี่ยนใหม่ อันนี้ก็ได้นะคะ40 บาท เนี่ย นะคะเพื่อน แตงโม ส้ม ฝั่งนู้นก็จะมีนะคะตลาด เสื้อผ้านะคะ ไปดูกระปุกก่อนนะคะ
เลยแรกเลยแรกเลยสามยามดีนะครับ อะไรจ้า10 บาท10 บาทจ้า
มาดูผลไม้นะคะดูผัก มาดูตลาดสำโรงนะคะ ดูผักตอนกลางวันนะคะเพื่อนๆจะมีผลไม้ด้วยนะคะ อันนี้ตลาดใต้ตึกนะคะ ตลาดตอนกลางวันนะคะ สะเดานะคะ กำละ15 บาท มาดูปลา ปลาแห้ง หรือปลาสลิดตัวใหญ่เลย
คือน้ำพริกไอ้นี่ ปลาร้าผัด
ปลาสลิดนี่ขายยังไงคะ
ครึ่งโล150ถ้าซื้อยกโลจะลดให้20 บาทเหลือ280
เอา ครึ่งโลก็ได้ค่ะ
อายุ น้ำส้มกับน้ำเขียว
ครึ่งโล
200ได้ไหมคะ
ค่ะ200 บาท
ใช่อันนี้ ขายมิลนึง7 ขีดที่มัน210 บาท
ตัวใหญ่มาก
ใช่ตัวใหญ่ค่ะประมาณ5 ตัวโลขีด
เอาพี่ อันนี้เก็บใส่ช่องฟิต
อาทิตย์ได้เลยจ้ะถ้าอยู่ในช่องฟิตเป็นเดือนก็ไม่เสีย
ช่องฟิตแล้ว อ๋อพอดีเอากลับบ้านนอกอยู่จ้ะ
โอ้ได้
เอาไปให้แม่ยาย
จ้ะ อาทิตย์ไว้เลย
เอาไปให้ยายกิน ปลาแห้ง
ใช่ไป
ปลาแห้งนี่ขายจานละ20เหรอ
จ้ะจานละ20 3 จาน50 บาท
จาน50 บาท โหปลา นะคะมาดูปลา
ดูอยู่กัดหมด
ปลานิล อันนี้ปลา เอาไปทอดนะคะ
นี่ดูนี่
ไหน นี่ปลานิล
ดูทุกตัวดูทุกตัวเนี่ยข่าวจั๊ว
ขาวจั๊วะเลย
เขาไม่มี
ทำเองเลยใช่ไหม
ทำเอง
อันนี้ปลาอะไรคะเนี่ย
ปลาขยะนาไปยกยอ200นี่ก็เหมือนกัน200ปลาตะเพียนบ่อกุ้ง
โลเท่าไหร่
มันทอดมันดีจังเลยเหลือโลเดียวเลย
200โลเดียวเหรอนี่
จ้ะ
โหเยอะนะนี่
เนี่ย เนี่ยนี่ ที่มัน
ถ้าหนูเอากลับบ้านนอกนี้จะ
แจ๋วเลย
เก็บไว้ได้ไหมมันจะเน่าไหม
ใช่ใส่ช่องฟิตไปเลย
เหรอ
ใช่มันแห้งมันแห้งมาก ลืมไงนั่งคุยกันเพลินลืมเก็บ
200เหรอ
จ้ะบอกว่า มีแต่คนจะเอาไม่ได้ใส่เกลือ200เหมือนกัน
อันนี้ล่ะ
นี่ก็ตากเมื่อเช้านั้น แห้งดีจังเลย
หรือจะเอาปลานี้เหรอหรือจะเอาปลานั้น เอาปลา
ก็ได้
อย่างละครึ่งโลก็ได้
นี้ก็ได้
ปลาน้องเขาจะ
เอาสักครึ่งโลก็ได้ที่อันนี้นี่ นี่เอานี้ครึ่งโล
อันนี้ครึ่งโลนี่แห้ง
อันนี้ครึ่งโลป้านี้ไม่เอา
เอานี้ดีกว่าก็ได้หรือเอานี้ก็ได้อันนี้เท่าไหร่อันนี้จะอร่อยกว่าไหม
มันก็มันเราจะแล้วแต่ชอบ
แล้วแต่คนชอบอันนี้ทอดกรอบกินได้หมดนู้นมันก็จะแตกมันหน่อยนึงแล้วแต่ชอบ
มันดีจังเลย
เอานี้ก็ได้
แต่ถ้าจะเอากลับบ้านต้องไปผัดพริกให้แข็งถ้าไม่แข็งมันจะตูดง่ายแล้วตาม
ค่ะ จะเน่าใช่ไหม
ใช่
ทอดก็ได้
อืม
ทอดแล้วใส่ถุงใส่นั่นไปห่อกระดาษไป อร่อยเค็มพอดีนะมัน
เท่าไหร่
น้อยเดียว
ร้อยเดียว
อันนั้นก็ครึ่งโลก็100เดียวเหมือนกันราคาเดียวกัน
เอาไม่ได้ค่ะเยอะแล้ว
เอานุ่มขึ้นไหม
ไม่
เดี๋ยวเอาแค่ครึ่งเดียว
เอาแค่นั้นแหละค่ะ
ทอดแล้วใส่กล่องโหถ้าไปมีข้าวเหนียวกินตามทางได้เลย
<laughs>
ลองกิน
จะอัดไปกินที่บ้านนั่นแหละมันไม่ จ้า อืม อ๋ออันนี้ทำ
ทำปลากระบอก
ปลากระบอก ปลากระบอกทำสดๆเลยแล้วก็มาตากแห้ง
จ้ามีแต่ตัวใหญ่
สวยล้างสะอาดสะอาดด้วย
ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะเลย ปูนะคะใส่ถุงไว้ขายแบบนี้นะคะ นี่นะคะ อืม
นี่จะข้อหมู
ปลา ดูไก่ไก่
ไก่จะน้ำปลาครับ
แช่น้ำปลา นี่มาดูของหวาน น่าทานมากเลย มีสลัดนะคะ กับข้าวมีแต่น่าทานนะคะเพื่อนตลาดตอนกลางคืนจะเป็นร้านขายผลไม้นะคะ แต่ตอนกลางวันก็จะเป็น เขามาขายกับข้าวแบบนี้นะคะ ของหวาน น่าทาน นี่ร้านขายหมู มาเดินตลาดสำโรงนะคะเพื่อน หมูป่า หมู
อะไรจ้า
แพ็คละ100แพ็คละ100
อะไรจ้า
อันนี้หมู อันนี้ตอนกลางวันนะคะ
อร่อยนะคะ
นี่ตลาดตอนกลางวัน ตอนกลางคืนก็จะเป็นชั้นผลไม้นะคะ เนี่ยจะดูแบบมีทุกอย่างเลย อันนี้พวกลูกชิ้น ลูกชิ้น ลูกชิ้นทอดย่างเลย อันนี้เนื้อ ปลาทอดอันนี้ปลาทอด ปลาย่างนะคะฝั่งนู้นก็เป็นตลาดนะคะตอนกลางคืนเอ๋ก็จะมาเดินนะคะ โอ้ ฝั่งนี้ ดู แตกต่างกันเลยนะคะตอนกลางคืนกับตอนกลางวัน ขายปลา ปลาสดสดสด ตัวละ70 บาท 40 สวยมากเลยนะคะ
น้องมาจิ้มไม่เก่ง
นี่ค่ะสองข้างทางนะคะจะมีกับข้าวอาหารทะเลนะคะเพื่อนอยู่ใต้ตึกสำโรงนะคะ มีกุ้งสดๆเลย นี่นะคะ น่าทานมากเลย ของทะเลนะคะเพื่อน จานละ30 บาท หนวดกุ้ง หนวดกุ้งหนวดกุ้ง ดูนะคะของทะเล สดๆเลย ปูไข่กุ้งหัวมัน
ปลาดุกฟูจ้าเล็ก40ใหญ่50 บาทเลือกเลย
เอาอันหนึ่งก็ได้ค่ะ
จ้าชุดเล็กหรือชุดใหญ่จ้า
เอาชุดเล็กก็ได้ค่ะ
เล็กก็ได้นะจ้าชุดละ40จ้า
40 บาท ค่ะ นี่นะโหทอดเป็นกะละมังเลย อันนี้เพิ่งเริ่มขายเหรอคะ
เพิ่งเริ่มจากเพิ่งถึง มาสายสายตลอด
ปลาดุกฟู สายตลอดนะคะ
ขอบคุณค่ะคงที่คงวา
นี่นะคะ มีวัตถุดิบ
จ้า
ปลาดุกฟู
มากับแก้มปีใหม่กันแล้ว40กับ50 บาทจ้า
เท่าไหร่ 50 อ๋ออันนี้ 50 อันนี้40นะคะ
จ้า
ดูป้าทอดมาเป็นกะละมังแบบนี้เลยนะคะ
มาอุดหนุนกันเลย
มีแต่อะไรไม่รู้ไม่น่ากินทั้งนั้นเลย กล้วยทอด
บาท
เอากล้วยทอดด้วย20 บาท
จ้าก็ทอด ค่ะ
กล้วยทอด20 บาทน่ากินมากเลยนะคะ กล้วยทอด อืม นะคะ หอบของกินเต็มเลยเห็นไหมคะ อันนี้ก็กล้วยเขาเรียกอะไรขี้เมาอ่ะ
จ้า นี่ข้าวเมา
อ๋อข้าวเม่า
จ้าข้าวเมาอร่อยนะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ข้าวซาลาเปาจากไข่หงส์
อ๋อ
จ้าไข่เค็ม
นี่ไข่หงส์ไข่หงส์ นะคะ น่าทานมากเลยนะคะ
เออให้ขายขาหมูอุปกรณ์ก็มีหมดแล้ว
ขาหมูหูหมู วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆพาเพื่อนๆมาเดินชมตลาดสำโรงตอนกลางวันนะคะเพื่อนๆตอนกลางคืนก็จะเป็น ขายผัก ตอนกลางคืนก็สลับลองมา เดินได้นะคะดูตลาดสำโรงค่ะดูร้านขายข้าว ปลา แซลมอน อันนี้80 บาทหัว ฮะ ปลาแซลมอน
ไม่หยุดครับพี่เปิดทุกวันฮะ
อันนี้ร้านขายปลาแซลมอนโดยเฉพาะ นี่นะ มีหวดมีอะไรนะเพื่อนๆดู นี่ยังไงที่ว่าตอนกลางคืนเนี่ยก็จะขายนะกลางวันเขาก็ยังขายอยู่นะคะ อันนี้ก็ร้านข้าวสารนะ วันนี้ก็ประมาณนี้เพื่อนๆ